ตอนนี้หลวงตาเดินขึ้นมาถึงยอดเอ่อ อะไรนะดอยเสมอดาวแล้วนะ ซึ่งผมอีกห้าร้อยเมตรครับผมเดินขึ้นมาไม่ไหว เหลืออีกห้าร้อยเมตรผมเลยเดินตามหลวงตาไม่ไหวผมตั้งนั่งรถขึ้นมารอหลวงตานะครับหลวงตาขึ้นมาแล้วนะครับ คนที่เดินตามหลวงตาขึ้นมามีคนเดียวครับที่เดินเดินเดินได้ไหวนะคือคนที่สะพายย่ามนะครับส่วนอีกคนนึงนั่นก็ นั่งรถมาดักรอตรงเมื่อกี้นี้ครับแล้วก็ลงไปเดินต่อ ก็มีชาวบ้านประชาชนมารอหลวงตาเดี๋ยวหลวงตาจะพักที่นี่สักสักครู่นะครับแล้วจะเดินลงต่อไปที่อำเภอ นาน้อยนะครับเดียวครับที่เดินมาพร้อมผมที่เดินขึ้นมาถึงเอ่อดอยเสมอดาวนะครับก็คือคนที่สะพายย่ามนั้นนะครับ ผมก็ขาดอีกห้าร้อยเมตรผมขึ้นไม่รอดครับผมเลยต้อง อาศัยรถขึ้นมานะครับผม ไม่ไหวจริงๆครับเดินขึ้นมาสองภูลูกนี้ตอนแรกนึกว่าหมูหมูโอ้โหยาวครับ เอ้ย เราต้องประเมินตัวเอง ไม่ไหวหลวงตาผมเอาเปรียบมัน เอาเลยครับเป็น
ยิ้มยิ้ม
มีญาติโยมที่มาคอยเฝ้ารอรับหลวงตานะครับเดี๋ยวหลวงตาจะแวะพักที่นี่นะครับสักครู่หนึ่งนะครับแล้วจะเดินต่อนะครับ ยกนะครับยกยกถวายหลวงตานะครับยกอันนี้ต้องยกด้วยนะครับยกห้ามห้ามราดน้ำนะครับห้ามราดเท้าหลวงตานะครับผม
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่รับนะครับ
หลวงตาพักนี่ก่อนครับ หลวงตาเข้าที่พักนะครับต้องหยุดไลฟ์สดนะครับช่วงหลวงตาพักนะครับผม
ขอบคุณคุณเอกมากค่ะ ที่สละเวลามาไลฟ์สด ให้ศรัทธาสาธุชน ได้ชื่นชมบารมีหลวงตากันทั่วหน้า สำหรับธรรมะของหลวงตา บนภู สอยดาวก็คือสอนให้เรารู้ว่า หลวงตามีบารมีนั่นเองก็คือมีบารมีสิบทัศ ทานบารมีศีลบารมี เนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี ทุกย่างก้าวที่เป็นย่างแก้วสำเร็จแล้วเพราะขันติวิริยะ ก้าวเดินไป มั่นหมายในสัจจะ บารมีพระท่วมท้นคนศรัทธา สาธุกราบอนุโมทนาบุญหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ และ คุณเอกศิษย์เอกของหลวงตา ที่ คอยดูแลหลวงตาแล้วยังเป็นสะพานบุญไลฟ์สดให้กับสาธุชนได้ชื่นชมบารมีกันทั่วหน้าสาธุ